ก็อาจจะมีส่วนว่าเปลี่ยนผู้จัดการด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบว่าดูโตขึ้นนิดนึงอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะตอนถ่ายเป็นไงบ้างคะแบบเขินไหมหรืออะไรไหมเอ่ย
ไม่เขินนะ <laughs> นิดนึงค่ะก็จะแบบเหมือนพี่หวานก็จะถามว่าอุ้ยน้องโอเคหรือเปล่าชุดประมาณนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็หาดูที่เหมาะกับหุ่นเราเหมาะกับหน้าเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าเราประเมินตัวเราเนาะความเซ็กซี่เราว่าไงบ้างแบบมาแนวเซ็กซี่บ้างปันปัน
ไม่นะหนูว่าหนูไม่ถึงขั้นนั้นนะคะก็คือประมาณนึงอะไรเงี้ยยังแบบยัง keep ตัวเองไว้อยู่ค่ะไม่ได้แบบว่าโอ้โชว์ทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่ได้
เวลาถ่ายมี reference ไหมคะว่าแบบอยากได้แบบไหนแบบเซ็กซี่สไตล์ใครอะไร
อ่า ก็มีนะคะก็มีก็จะมีเราก็จะดูว่าเอ้ยภาพประมาณนี้กำลังดีนะถ้าเกิดเสื้อผ้ามันแหวกเกินหรือว่ามันเห็นตรงนี้ตรงนี้ก็จะไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างเช่นค่ะต้นแบบอะไรเงี้ยที่แบบว่าเอ้ยดูแล้วแบบ
ต้นแบบเหรออุ้ย
ขอโพสต์ตามอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะเราก็แบบดูตามเน็ตอะไรอย่างเงี้ยดูตามฝรั่งดูตามอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ค่ะจะมีเซ็กซี่มากกว่านี้ไหมคะ
ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวไปทะเลอาทิตย์หน้า
อ๋อทะเลมีแผนแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะไปงานแต่งเพื่อนก็อาจจะแบบว่ามีชักภาพตามทะเลบ้างนิดหน่อยค่ะ
ค่ะแล้ว แฟนเน่ะเนาะพี่เขาว่าไหมคะแบบพอเซ็กซี่อะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ไม่ว่านะถ่ายให้ <laughs> ใช่ก็ถ่ายให้แต่ก็จะบอกว่าเออลงอะไรก็ดูดีๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่ว่า
อ๋อเขาเป็นคนถ่าย ค่ะ มี
ก็มี
เออ
ห่วงหน่อยห่วงห่วงไหมคะ
นิดนึงค่ะเขาจะไม่ค่อยมาก้าวเกี่ยวเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่เราต้องทำอยู่แล้วค่ะ
ค่ะมีภาพหนึ่งที่แบบว่าปันปันลงกับพี่เขาแล้วเขาก็บอกว่าอุ๊ยแบบว่า
ค่ะ <laughs>
แฟนแบบหน้าเด็กจังเลยอะไรเงี้ยแบบ
ปีละรูปพี่แจ๊ค <laughs> คือ
เออ คนชมอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณมากค่ะก็คือปกติเป็นคนไม่ได้ลงรูปกับอย่างนี้เยอะอยู่แล้วเท่าไหร่ค่ะก็คือนานๆทีลงเพราะเราคิดว่าเออเป็นงานแต่งเพื่อนด้วยแล้วก็แต่งตัวกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยอะชักภาพลงสักหนึ่งค่ะ
แต่คนชมว่าพี่เขาก็หน้าเด็กมากเลย
อืมเหรอ <laughs> ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ค่ะ
เออ อ่ะ
แล้วต้นปีมี plan จะไปเที่ยวไหนอะไรกันไหมคะ
พี่อยากไปเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเหมือนทุกอย่างจะปิดตัวลง <laughs> ลุ้นกับทุกคนเหมือนกันค่ะก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงดีกว่าแต่ว่าถ้าถามว่าอยากไปไหมก็อยากไปแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ดีก็อยู่ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ได้ติด
ปกติแล้วจะชอบไปเที่ยวโซนไหนยุโรปหรือว่า
ปกติปีใหม่เหรอคะแต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะปีที่แล้วหนูก็ไปสวดมนต์ข้ามปี
อ๋อ
ไม่ข้ามด้วยหลับก่อนด้วยไปวัดไปนอนวัดไหว้พระ ไม่ได้ไปไหนปีนี้ก็เลยแบบว่าโอ้ขอสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าเนื่องจากโควิดไอ้พวกแบบไปเที่ยวหลายๆคนคงจะหยุดไหมคะหรือว่า
หนูว่ามันก็แล้วแต่สถานการณ์จริงๆอะถ้าเกิดว่ามันระบาดรุนแรงมากเราก็ไม่ควรที่จะไปไหนอยู่แล้วเพื่อ save ตัวเอง save ครอบครัวด้วยอย่างงี้ค่ะ
พูดถึงงานแสดงกลับมาแล้ว
ใช่
นี่หนูไม่ได้เล่นประมาณกี่
<laughs> ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฝากด้วยนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีหนัง on ใน Netflix ค่ะชื่อเรื่อง The Whole Truth ปริศนารูหลอนค่ะก็เป็นหนังของ Netflix นะคะฝากด้วยวันที่2ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องคู่แท้แม่แม่เลิฟวันนี้ก็คือจะเริ่มถ่ายกันปีหน้าค่ะก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของแกรมมี่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
หนูเล่นไม่ได้เล่นประมาณกี่ 2 ปีไหมคะหนูว่า
ใช่ใช่ก็ประมาณร่วมปีอยู่นะคะใช่
เรื่องสุดท้ายกับพี่ตักมายุรา ใช่ไหม
ของแกมมี่เหรออุ้ยน่าจะประมาณนั้นเลยค่ะนานอยู่นานอยู่ใช่เหมือนจะมีโปรเจกต์ทำแล้วก็พับไปแบบสองสามอันอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่อันนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะ
กลับมาลุยต่อเนาะ
<laughs> รอดู ใช่ค่ะรอดูกันค่ะ
บทเป็นยังไงคะบทจะดูโตขึ้นกว่าภาพ ที่เราเคยเห็นมาไหม
เรื่องนี้จะเป็นบทที่ว่าแบบเหมือนตามเรื่องอะค่ะก็คือเราเหมือนกับเข้ามาในชีวิตของลูกสะใภ้ของพี่แหม่มแต่พี่แหม่มก็จะไม่ชอบเราเราก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าฉะคุณแม่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่กับพี่เต ใช่ค่ะก็เราเหมือนกัน
มูเตลูไปไหว้พระมา
อ๋อใช่
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> ไป
คือว่าอยู่กับพี่หวานแล้วก็ต้องไปเหรอคะหรือว่าไง
ก็ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือจริงๆแล้วทุกคนก็ไปกันอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะเป็นช่วงจังหวะที่แบบพี่วุ้นแบบไปพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็โทรมาชวนหนูก็เลยบอกอุ้ย มันต้องไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยจัดทริปกันไปค่ะก็คือได้ไปถ้ำนาคาแล้วก็ถ้ำนาคีแล้วก็ไปไหว้ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยมากมายค่ะ
หนูขออะไรเอ่ยคะ
อุ้ยก็ขอจริงๆหนูไม่ได้ขออะไรเป็นแบบว่า specific อะหนูขอรวมๆแบบขอให้การงานดีชีวิตดีไม่มีอุปสรรคแบบมีแต่คนดีๆรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาแซวบอกว่าบ้านนี้แบบว่าปังทั้งนั้นมูกูแล้วปัง
อ้าวต้องสาธุค่ะ
<laughs> แล้วหนูว่าปังไหมปังไหม
สาธุ อันเดียวก็ต้องฟังค่ะเราต้องพูดตลอดว่าดีค่ะดีทุกอย่างดีค่ะห้ามบ่น
ปกติแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นปันปันมาทางสายนี้
ใช่ใส่มูอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยก็จริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรแบบนั้นเท่าไหร่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ลบหลู่แต่ถ้ามีโอกาสลองไปก็คือมีความศรัทธาแล้วก็อ่ะเราลองไปดูเปิดโลกดูอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ามูเต้ลู
ใช่ ไปเรียกว่าไปไหว้พระละกันเนาะ <laughs> ไปไหว้พระค่ะ